เอานี่ได้เนี่ยมาฝากโอ้ย
อิหยัง
ของฝากเลยนี่
โอ้ขอบคุณค่ะ
กินเป็นบ่ล่ะ
เป็น
หมากอีหยังนี่
หมาก อิหยังเหรอหมาก
หมากแก้วมังกร
แก้วมังกรจ้า
กินหลายๆปาดใส่จานไว้ให้ลูกชายเจ้ากินน้ำแน่
ในเงี้ยคุณท่านตื่นซุปมาใหม่ไปถ่ายอยู่
บ่สู้หน่อยไว้ทานเลย
หามีดเอามีดมาให้ได้ได้ มีดมีด
ครับเอามีดกระจานไว้แล้วแน่ มักบ่หนึ่งลูกเจ้ามักว่าสิ
กินมันก็กินอยู่
กินด้วยบ่ เขาว่ากินตอนเช้าจะได้แบบว่า สุขภาพร่างกายดีมันจะได้ไม่หิวข้าวเขาว่า
เจ้ากินอันนี้เจ้าก็ลดความอ้วนคักแท้
บ่ละเขาบ่ค่อยได้กินข้าว
เจ้าจ้อยจอยเด่นเบิ่งทางหลังเจ้าจ้อยบักคักเลย
บ่
เออ
เมื่อวานรีบสิแม่เขาว่าสิอันอันข่อยเมื่อบ้านเหมือนบ่
เจ้าก็มาถามคนนี้ว่ามันรีบบ่เจ้าก็มาถามคนแต่โดน
อัน เอามาเลยแต่คนตัว
ด่าเขาบางแง่ดูนี่ด่าเขาบ่มีแล้วมันรีบ เบาหวานกินด่าก็กินแขว
<laughs> กัน อันก็สิว่าข่อยเมื่อบ้านคุณหมอว่าแจ๊คกี้จะมาตรวจเบาหวานอีกเทื่อนึงบ้าหยุดก็วางสิจะมาก็มาตรวจก็บ่ฮู้จักคันมันตรวจมันก็ต้องเปลี่ยนข่อยคิดว่าคันตรวจจะได้ก็เปลี่ยนคันบ่ตรวจแล้วเดี๋ยวนี้ปากแห้งได้ไหม เป็นปากแห้งยากจะน้ำกูกินอีหยังไปอัน
นั่นแหละ เออ กินน้ำลงไปแล้วก็เหี่ยว
ไปร้านไปกินตำบักหุ่งพระเอกแคมป์มื้อคือบ้านนี้ ไปแล้วแล้วคืออยากจะน้ำอีแคมมันใส่ผงชูรสหลายบ่ <laughs> คือจังไดเนาะข่อยว่าอยู่เด้อีหลีเด้มันอื่นปาก
เป็นปากแห้งงั้นปะ
เออปากแห้ง
ปากแห้งก็แห้ง กินน้ำลงไปกับปวดเหี่ยวทันทีเลย
อืม เอาเนี่ยบ่บ่ข่อยบ่เปลี่ยน
เอออีหลี
<laughs> ข่อยบ่เปลี่ยนอย่ามาเว้า
ข่อยเบิ่งออกอยู่
เออข่อยบ่เปลี่ยนอย่ามาเว้า
แต่ว่าน้ำตาลข่อยก็ไปจอมเดือนก่อนนั่น
เท่าไหร่
สองร้อยสามสิบบ่
เออ
บัดนี้เขามาอยู่บ้านก็ไม่กินนั่นกินนี่เขาก็กินอยู่ พี่พี่จอที่หนึ่งร้อย ร้อยสามสิบ เอ็ดมาจอยแค่
อืม
มาจอยอาทิตย์รุ่นจอยอีกร้อยสี่สิบหกมาจอยอีกคนนี้ ร้อย ร้อยร้อยเก้า
มันลดลงอยู่
โอ้ โอ้เก้าเก้าแปด
เออ
มือเช้านี่จอมือเช้านี่
เอาเขาสิจ่อซุมือเขาแค่
เก้าสิบสองบ่แม่นพูดถึงกันเว้ารวมๆไปซื้อจอมาอาทิตย์หนึ่งจะจออาทิตย์หนึ่ง
โอ้ ติ อัน ลูกชายเจ้าเป็นหยังผู้หนึ่งช่วงนึงไอ้จอยลงเด้ไอ้จอยลงเออมิตรว่าเจ้าของจอยลงน้ำหนักลงเป็นเจ้าของเป็นเบาหวานติว่าสิ อีหลีตัวมึงจอยลงจอยลงข่อยก็จอยเป็นช่วงนี้อีหลีได้แม่ช่วงอ้วนขึ้นก็ขึ้นอยู่แต่ว่ากินข้าวหลายโพดปานหยัง คันบ่อ้วน
ที่จะใช่เราก็อ้วนง่ายอยู่กินแล้วก็อ้วนง่าย
อืม ไปให้ลูกกิน แล้วกินข้าวก็ได้ล้างปากล้างหยัง
บ่กินข้าวสิแจ๊คกี้